สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่กับผมมาร์คนราทิพย์นะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จักผมนะฮะช่องมาร์คนราทิพย์นี้นะครับก็คือช่องที่ผมจะสอนเพื่อนๆหาเงินออนไลน์นะฮะถ้าเกิดว่างานไหนที่ผมเข้าไปทำแล้วมันได้เงินจริงๆนะครับผมก็จะมาทำคลิปสอนเพื่อนๆแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่ายิม Research นี้นะฮะถ้าเกิดว่าผมทำงานหนึ่งชั่วโมงนะฮะผมจะสามารถทำคะแนนจากยิม Research นี้ได้เท่าไหร่นะฮะแล้วถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่กันด้วยนะฮะก็สำหรับตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักยิม Research นี้นะฮะยิม Research นี้นะครับเขาก็คือแพลตฟอร์มหาเงินออนไลน์นะครับแนวเก็บสะสมคะแนนนั่นเองนะครับซึ่งการเก็บสะสมคะแนนในยิม Research นี้นะครับเขาก็จะมีเมนูเก็บสะสมคะแนนให้เราทำนะฮะซึ่งการเก็บสะสมคะแนนของเขานะครับก็จะมีให้เราทำอยู่ประมาณสามอย่างนะครับหนึ่งนะฮะก็คือทำแบบสำรวจนะครับก็คือทำแบบสอบถามตรงนี้นั่นเองนะฮะสองนะครับก็คือการส่งไอเดียแบบสอบถามเร่งด่วนนะฮะการส่งไอเดียแบบสอบถามเร่งด่วนก็คือในเมนูแบบสอบถามเร่งด่วนตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่สามเลยนะฮะก็คือการชวนเพื่อนนั่นเองนะครับซึ่งการชวนเพื่อนนี้นะครับในยิม Research นี้เขาไม่ได้บังคับนะฮะเราเนี่ยจะชวนหรือไม่ก็ได้นะฮะซึ่งนี่เลยนะครับก็คือวิธีการเก็บสะสมคะแนนนั่นเองนะครับและถามว่าคะแนนที่เราเก็บสะสมได้มันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับคะแนนที่เราเก็บสะสมได้นะฮะไม่ว่าจากการตอบแบบสอบถามไม่ว่าจากการส่งไอเดียนะฮะหรือว่าการชวนเพื่อนเนี่ยคะแนนที่เราทำได้นะฮะมันจะถูกนำมาสะสมไว้ที่ตรงนี้ครับผมนี่เลยนะฮะตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ศูนย์คะแนนอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าผมเนี่ยย้ายไปไว้ใน Reward Center หมดแล้วนะฮะถามว่าทำไมเราต้องเอาคะแนนย้ายมาใน Reward Center นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแลกคะแนนมาเป็นเงินนะฮะเราจะต้องมาแลกใน Reward Center นี้นะครับนี่เลยนะฮะเขาจะมีในส่วนของรางวัลต่างๆให้เราอยู่นะครับก็อย่างอันนี้เนาะแลกเป็นเงินเข้าสู่ PayPal สี่ร้อย บาทนะครับก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คะแนนนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ย้ายคะแนนมาใน Reward Center นี้นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะแลกคะแนนมาเป็นเงินพวกนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาทำการเก็บสะสมคะแนนกันเลยดีกว่านะครับซึ่งวิธีการเก็บสะสมคะแนนในยิม Research ที่ผมจะทำในหนึ่งชั่วโมงนี้นะฮะก็หลักๆเลยเนี่ยผมจะทำการตอบแบบสำรวจตรงนี้นะฮะซึ่งผมจะเอาคะแนนจากการตอบแบบสำรวจนี้ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการชวนเพื่อนนะฮะซึ่งการชวนเพื่อนนี้นะครับยิม Research เนี่ยเขาจะมีลิงก์ให้เรานะครับแล้วก็ลิงก์นั้นนะฮะไปชวนเพื่อนมาสมัครสมาชิกนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราสมัครสมาชิกเนี่ยเราจะได้รับอีกสิบคะแนนต่อหนึ่งคนที่สมัครสมาชิกนั่นเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำคะแนนทั้งจากการชวนเพื่อนนะฮะแล้วก็จากการทำแบบสำรวจเนี่ยผมจะทำได้กี่คะแนนกันนะฮะตอนนี้เนี่ยผมเริ่มตอนเวลานี่ฮะแปดโมงห้าสิบห้านะฮะตีเป็นเก้าโมงไปนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนสิบโมงนะฮะผมจะเก็บสะสมคะแนนได้เท่าไหร่กันนะครับตอนนี้เนี่ยแปดโมงห้าสิบห้านะฮะผมมีอยู่ศูนย์คะแนนนะครับเพราะว่าผมย้ายไปใน Reward Center นี้หมดแล้วนั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับตอนนี้นะฮะก็ครบหนึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะนี่เลยนะฮะตอนนี้เนี่ยนาฬิกาในคอมผมนะฮะเป็นเวลาอยู่ที่ สิบโมงกับอีก สิบสาม นาทีนั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันในนาฬิกาของ Google กันนะฮะเพื่อเป็นการยืนยันนะฮะว่าผมเนี่ยทำงานมาหนึ่งชั่วโมงจริงๆนะครับอ่ะนี่เลยนะฮะตอนนี้นะฮะใน Google เนี่ยคือ สิบโมงสิบสาม นาทีนะครับในคอมผมก็ สิบโมงอ่านี่สิบสี่แล้วล่ะนะฮะใน Google ก็น่าจะ สิบสี่ แล้วล่ะนะฮะอันนี้เลยนะครับ ซึ่งนี่เลยนะครับก็เป็นการยืนยันได้เลยนะครับว่าผมทำงานมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วจริงๆนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งผมเองนะฮะก็ได้ทำการตอบแบบสอบถามไปหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้มันก็ไม่มีแบบสอบถามมาให้ทำแล้วนะครับก็ที่เหลือนะฮะก็รอทางยิมรีเสิร์ชเนี่ยทำการส่งแบบสอบถามให้เราทำอีกนะครับอ่ะซึ่งผมเองนะครับก็ได้ทำการเก็บสะสมคะแนนนะครับทั้งจากการตอบแบบสอบถามนะฮะแล้วก็ทั้งจากการชวนเพื่อนนะฮะก็รวมแล้วนะฮะหนึ่งชั่วโมงนี้ผมสามารถเก็บสะสมคะแนนนะครับไปได้อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบคะแนนนั่นเองนะฮะซึ่งห้าร้อยสี่สิบคะแนนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน Reward Center นะครับถ้าแลกเป็นเงินเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเงินอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ Reward Center กันเลยนะครับอ่ะนี่เลยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะทำการเข้าสู่ระบบก่อนเลยนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้าสู่ระบบของ Reward Center มาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเรามาในส่วนของแลกของรางวัลตรงนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าตรงแรกของรางวัลตรงนี้นะครับคะแนนของผมเนี่ยห้าร้อยสี่สิบคะแนนนะครับถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยมันจะแลกเป็นเงินได้ที่เท่าไหร่กันนะครับอ่ะโอเคนะครับนี่เลยนะฮะก็หนึ่งร้อยบาทเข้าสู่ PayPal นะครับใช้คะแนนอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบเก้าคะแนนนั่นเองนะฮะซึ่งผมเองนะครับเก็บสะสมคะแนนในหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะได้อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบคะแนนนะฮะแปลว่าผมสามารถทำเงินได้ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับในช่วงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี้นั่นเองนะครับถือว่าไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยๆเลยนะฮะนี่เลยนะครับคือการทำเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนนะครับและที่สำคัญเลยนะฮะผมทำงานเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงผมได้มาหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะฮะว่าถ้าเกิดว่าผมทำงานทั้งวันล่ะมันจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับอันนี้แค่หนึ่งชั่วโมงนะฮะผมทำไปหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่ะผมทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวันนะครับก็ลองเอาไปคิดกันดูนะฮะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเงินเนี่ยมันจะเป็นจำนวนเงินกี่บาทกันนะครับอ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการแลกคะแนนเลยแล้วกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมจะไปที่เมนูแลกคะแนนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะทำการย้ายคะแนนใน Yim Research นะครับเอามาไว้ใน Reward Center เพื่อแลกคะแนนเลยนะครับอ่ะก็กรอกไปนะฮะห้าร้อยสี่สิบคะแนนนะครับก็คือผมจะใช้คะแนนทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะไปแลกเป็นเงินนะฮะอ่ะก็กดยืนยันนะครับปุ๊บ โอเคนะฮะตอนนี้คะแนนใน Yim Research นะครับมันก็ได้ทำการย้ายมาที่ใน Reward Center เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็ผมก็มีคะแนนอยู่ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง คะแนนนั่นเองนะฮะซึ่งผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะฮะว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำการโอนคะแนนนะฮะเอามาไว้ใน Reward Center ก่อนแล้วครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะให้คะแนนใน Yim Research เนี่ยเป็นศูนย์นั่นเองนะครับเพื่อที่ผมจะมาทำคลิปทำงานหนึ่งชั่วโมงให้เพื่อนๆดูในคลิปนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมจะทำการแลกคะแนนเป็นเงินเลยนะครับอ่ะก็มาที่แลกของรางวัลตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงไปนะฮะอ่ะก็ผมจะมาแลกตรงที่ สองร้อยบาทนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมมีอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คะแนนนะครับก็กดแลกคะแนนไปนะฮะ โอเคแล้วก็กดแลกตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะก็สำหรับหน้านี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะฮะต้องการจะเอาคะแนนมาแลกเป็นเงินเหมือนผมนะฮะเพื่อนๆเนี่ยจะได้ทำการอัปโหลดบัตรประชาชนก่อนนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการอัปโหลดรูปบัตรประชาชนไปให้เขาก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกลัวนะครับว่าเขาจะเอาบัตรประชาชนของเพื่อนๆไปทำอะไรหรือเปล่านะฮะเพื่อนๆสามารถที่จะเซ็นทับได้เลยนะครับหรือว่าทำลายน้ำทับไปได้เลยนะครับอ่ะอันนี้เนี่ยเมื่อเพื่อนๆทำการอัปโหลดไปแล้วนะครับก็กรอกเลขบัตรประชาชนตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับกดที่จะส่งทางไปรษณีย์ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเอาอีเมล PayPal ของเพื่อนๆนะครับมากรอกช่องนี้ได้เลยนะฮะอ่ะนี่เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นอีเมล PayPal ของผมนั่นเองนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการกรอกอีเมล PayPal ที่ช่องนี้แล้วนะฮะก็ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมานะครับแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับให้ช่องตรงนี้เนี่ยมันเป็นสีเทานะครับเพื่อที่เวลาเพื่อนๆทำการกดแลกคะแนนนะครับมันจะทำการส่งไปแค่อีเมล PayPal ของเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องกรอกสามช่องที่เหลือตรงนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมก็จะทำการกรอกเลขบัตรประชาชนของผมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะทำการแลกคะแนนเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็สำหรับตอนนี้นะฮะผมก็ได้ทำการแลกคะแนนเรียบร้อยแล้วนะฮะมันก็จะเข้าสู่เว็บไซต์หน้าตาแบบนี้นั่นเองนะฮะก็สำหรับตรงนี้เนี่ยผมมีคะแนนเหลืออยู่อีกเจ็ดร้อยคะแนนนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการแลกอีกหนึ่งรางวัลแล้วกันนะครับก็เป็นรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะครับก็คือสี่ร้อยแปดสิบเก้าคะแนนนี้นั่นเองนะครับอ่ะก็นี่เลยนะฮะกดแลกของรางวัลไปเลยนะครับอ่ะก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการกดแลกของรางวัลอีกรอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมก็ได้ทำการแลกของรางวัลเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันในอีเมลนะฮะนี่เลยนะครับก็เป็นอีเมลแจ้งยืนยันนะครับว่าผมได้ทำการสั่งถอนรางวัลนะฮะหนึ่งร้อยบาทเข้าสู่ PayPal นั่นเองนะฮะอ่ะก็รวมแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมทำการถอนเงินจาก Reward Center นะฮะอยู่ที่สามร้อยบาทนั่นเองนะครับก็น่าจะได้รับเงินวันที่หกพร้อมกันเลยนะครับกับสองยอดนี้นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้รับเงินแล้วนะครับผมก็จะมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะอยากจะลองเข้ามาทำเงินจากยิมรีเสิร์ชแบบผมนี้ดูบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆด้านล่างคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาได้เลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการสมัครสมาชิกเข้ามาผ่าน Facebook ได้เลยนะครับซึ่งเมื่อเพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะสะสมคะแนนนะฮะจากการตอบแบบสอบถามได้เลยนะฮะหรือว่าจะสะสมคะแนนจากการชวนเพื่อนก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาคะแนนเนี่ยมาแลกเป็นเงินได้ที่ Reward Center นี้เลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับในการทำเงินจาก Yim Research นะครับผมก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อรับแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับและหวังว่ามันจะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆรู้จักกับโลกใบใหม่ โลกของงานออนไลน์นะครับ